Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยีนและรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยินมากับน้องเล็กสุดจากค่าย Mercedes-Benz ค่ะ เป็น A-Class นะคะ A200 AMG Dynamic W177 เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งเต็มมาก ๆ เลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ราคาสุดคุ้มวันนี้เพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้ได้เป็นตัวกระจังหน้า AMG แบบ A35 พร้อมกับชุดแต่ง AMG นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเข้ากับตัวกระจังหน้ามาก ๆ เลย สวยเท่ดุดันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ และก็ยังได้ไฟหน้า LED High Performance นะคะ มี Daytime Running Light ให้ครบเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 จุดนะคะ ด้านหลังก็ 6 จุดค่ะ ล้อแม็กอลลอย เป็นล้อ AMG ขนาด 18 นิ้ว 5 ก้านคู่ multi-spoke แบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็มีระบบกุญแจ Keyless Go มาให้ด้วยนะคะ เวลาเราพกกุญแจไว้ใกล้ ๆ ตัวเนี่ย ก็สามารถเข้าออกได้แบบอัจฉริยะเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในคันนี้ค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหุ้มในหนังนะคะ สลับหนังกลับ Alcantara เดินด้ายตะเข็บแดงรอบคันเลย เบาะของเขานะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วก็ยัง Memory Seat 3ตำแหน่ง จะมีแค่ฝั่งคนขับเท่านั้น ในส่วนของพวงมาลัย multifunction มี touch control ที่พวงมาลัยค่ะ สามารถควบคุมหน้าจอทั้ง 2 จอได้เลย มีเกียร์ paddle shift ที่หลังพวงมาลัย แล้วก็ได้เป็นตัวเกียร์คอด้วยค่ะ ในส่วนของจอกลางติดกันเป็น wide screen แบบนี้เลย เป็นระบบ touch screen นะคะ สามารถรองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ ถัดลงมาค่ะก็จะมีตัวช่องเก็บของรวมไปถึงที่วางแก้วน้ำแล้วก็ได้เป็น touchpad ขนาดใหญ่ ควบคุมหน้าจอได้ มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่ของเขานะคะ คันนี้ขับได้หลายโหมดเลยค่ะ โหมด Eco Comfort โหมด Sport แล้วก็ Individual Mode เลือกขับขี่ได้เลยนะคะ และด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างเลยสำหรับรุ่นนี้ เดินด้ายตะเข็บแดงรอบคันมันทำให้ภายในเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบ A200 ออปชั่นแบบจัดเต็มแบบนี้ แต่ราคาย่อมเยาเพียงแค่ 999,000 บาท ประหยัดกว่าออกใหม่ป้ายแดงเยอะเลยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลังสุดว้าวเลยค่ะ ด้วยชุดแต่ง A35 แบบนี้ได้ท่อคู่ทั้งสองฝั่งมูลค่าของเขานะคะ เกือบเกือบแสนแล้วค่ะ คุ้มแน่นอนค่ะพี่คันนี้หนูก็ไม่เคยเห็น A200 ที่ได้ชุดแต่งเต็มแบบนี้มาก่อนเลยนี่ พี่ดูตัวสปอยเลอร์หลัง สีดำเงาเข้ากับตัวชุดแต่งเลยนะคะ เป็นเซตเดียวกันทั้งกันชนหน้ากันชนหลังสปอยเลอร์เลย ไฟท้ายเป็นตัว LED นะคะ มีกล้องด้านหลังให้ด้วย มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะโอเคเลยค่ะ เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ มีพื้นที่ยาวไปถึงด้านในเลยที่สำคัญเลย ใครต้องการใส่ถุงกอล์ฟเนี่ย สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งอีกด้วยค่ะ ในส่วนคันนี้นะคะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ เครื่อง 1.3 ลิตรเทอร์โบนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์สูงสุด 2 ปี 70,000 โลอีกด้วย และก็ยังสามารถฟรีดาวน์ 0%ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรได้เลยนะคะ 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 ได้เลยสำหรับวันนี้ฝาก A200 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์